เจอกัน ไอ้รถถัง เย็นนี้ผมมีเมนูกินแล้วนะครับผม ฝนนะ ฝน ฝนมานู่นนะ ฝน ฝนมา ย่างปลายี่สกนะครับผม ไป โอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลย ถ้ามันดีเห็นหน่อยนะ ป๋าต้องกิ๋น
แม่น อันไปกิ๋นเหล้าลำเหมาะ
อ๋อ อันนี้สุดยอด อย่างลำเลยแหละนั่นน่ะ นั่นว่ามาเลยอะ
นะ เมาเสียงดังหน่อยนะ